สามหนุ่มดวงซวยฟ้าพิโรธตายหนึ่งเจ็บสองฝน สี่สิบห้า จังหวัด สามสิบ จังหวัดตกหนักวันนี้ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันพฤหัสบดีที่ เก้า พฤษภาคมซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงเสี่ยงฝนตกหนักพื้นที่เสี่ยงฝนบริเวณประเทศไทยทางตอนบนภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านจะเป็นเช่นไรกันบ้างเราจะมารับชมรับฟังที่ด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูที่ด้านของพื้นที่ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านกันก่อนนะครับฟ้าพิโรธสามหนุ่มหลบฝนตกหนักใต้ต้นไม้ใหญ่ฟ้าผ่าเปรี้ยงเดียวดับหนึ่งเจ็บสองสามหนุ่มดวงซวยวิ่งหลบฝนตกหนักยืนพักใหญ่ใต้ต้นไม้ใหญ่เป็นจังหวะฟ้าผ่าลงมาเปรี้ยงใต้หนึ่งเจ็บสองพบว่าพื้นที่ดังกล่าวก่อนหน้านี้ก็เคยมีฟ้าผ่าลงมาใส่คนเสียชีวิตถือเป็นศพที่สองจากเหตุการณ์คล้ายกันโดย เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีมูลนิธิสยามรวมใจปู่อินเชียงรายจุดดอยห่างได้รับแจ้งเหตุมีผู้ถูกฟ้าผ่าได้รับบาดเจ็บสามรายพื้นที่บ้านดอยห่างหมู่ที่หนึ่งตำบลดอยห่างอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายจึงนำกำลังและอุปกรณ์ไปตรวจสอบตามที่ได้รับแจ้งจากการลงพื้นที่ตรวจสอบในเบื้องต้นพบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนสามรายหน่วยพยาบาลฉุกเฉินมูลนิธิสยามเชียงรายได้นำตัวส่งโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ภายหลังทราบว่ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์จำนวนหนึ่งรายคือนายเอกพันธ์ชวันธรรมอายุสามสิบปีและผู้ได้รับบาดเจ็บอีกสองรายคือนายจะแอกุยแก้วและนายจะแฮกุยแก้วรักษาตัวต่อณโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ขณะนี้รู้สึกตัวด้านนายสุรินทร์ รักชาติอาสากู้ภัยมูลนิธิสยามรวมใจจุดดอยห่างเล่าว่าหลังจากได้รับแจ้งจากกู้ภัยได้นำรถพยาบาลไปยังจุดที่เกิดเหตุแต่เมื่อไปถึงปรากฏว่ารถพยาบาลไม่สามารถขึ้นไปที่เกิดเหตุได้เพราะเป็นถนนดินลูกรังที่เพิ่งปรับใหม่และมีฝนตกลงมาทำให้ถนนลื่นต้องใช้รถยนต์กระบะขับเคลื่อนสี่ล้อขึ้นไปจุดที่เกิดเหตุซึ่งมีต้นไม้ใหญ่อยู่หนึ่งต้นเมื่อไปถึงพบว่ามีคนหมดสติอยู่สองคนทราบชื่อคือนายเอกพันธ์และนายแฮสภาพหมดสติส่วนนายแอซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ประสบเหตุที่ฟื้นขึ้นมาก่อนเป็นผู้ไปแจ้งขอความช่วยเหลือรวมผู้บาดเจ็บสามรายทางกู้ภัยและชาวบ้านที่ขึ้นไปที่จุดเกิดเหตุได้ช่วยกันลำเลียงผู้บาดเจ็บขึ้นรถกระบะก่อนนำมาเปลี่ยนถ่ายขึ้นรถพยาบาลตรงกลางทางและนำผู้บาดเจ็บทั้งหมดไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์และทราบว่านายเอกพันธ์ทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตในเวลาต่อมา ก่อนหน้าที่เกิดเหตุ ชาวบ้านได้ไปช่วยกันปรับพื้นที่ดิน ช่วยกันปลูกป่าตามโครงการพระพระอาจารย์วิบูลย์ ธรรมเตโช ที่ปรึกษาเจ้าอาวาสวัดพุทธอุทยานดอยอินทรีและช่วงเย็นได้มีฝนตกฟ้าคะนอง ชาวบ้านส่วนใหญ่ได้ทยอยกันกลับลงมาแล้ว แต่ผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บยังไม่ได้ลงมา และไปหลบฝนตรงต้นไม้ใหญ่ จนถูกฟ้าผ่าลงมาใส่ เป็นเหตุให้เสียชีวิตและบาดเจ็บดังกล่าว โดยก่อนหน้านี้ไม่กี่ปี ก็มีเหตุฟ้าผ่าลงมาใส่คนเสียชีวิต แต่จุดที่เกิดเหตุครั้งนั้น อยู่บนภูเขาคนละลูกไม่ห่างกันมากนัก ถือว่าเป็นศพที่สองที่มีการเสียชีวิตจากฟ้าผ่าในบริเวณเดียวกัน ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ ต่อไปจะพาไปดูในด้านของการแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยา แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงที่จะมี ฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ ประกาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก หกนาฬิกาของวันนี้ถึง หกนาฬิกาของวันนี้ พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักสีเหลือง ปริมาณฝนตั้งแต่ สามสิบห้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตร ถึง เก้าสิบ มิลลิเมตร บริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี พระนครศรีอยุธยา สระบุรี นครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุงและสงขลา ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงดังกล่าว ระวังฝนตกหนักในบางพื้นที่ในวันนี้นะครับส่วนพื้นที่ฝนในวันนี้จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนมากที่สุดภาคเหนือ ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนภาคอีสานและภาคกลางฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และจะมีลมกระโชกแรงฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ เนื่องจากในช่วงนี้นะครับ แอดมินรับทราบจากในด้านของแฟนคลับ เอฟ ซี หลายท่านได้รายงานข่าวเข้ามาว่าในช่วงนี้ฝนยังกระจายตัวไม่มากนัก บางพื้นที่ตกบางพื้นที่ไม่ตก แต่ส่วนใหญ่ก็ตกแต่ก็เป็นฝนเล็กน้อย ซึ่งนะครับไม่ใช่ว่าจะไม่มีฝนตกหนักเลย ฝนตกหนักบางจุดก็มีน้ำท่วมขังรอระบายเกิดขึ้น บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก ภาคอีสานบางพื้นที่ก็มีน้ำขังในนานะครับ แต่ก็เป็นส่วนน้อย และส่วนใหญ่ก็เป็นฝนตกเล็กน้อย ฝนปานกลาง โดยฝนตกเล็กน้อยก็ไม่พอเปียกพอชุ่ม ในด้านของการทำเกษตรกรรม เพราะในช่วงนี้นะครับ ในด้านของสภาพอากาศที่แปรปรวนบวกกับเป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านฤดูกาล จากฤดูร้อนเข้าสู่ฤดูฝน ก็จะมีความสวิงตัวของสภาพอากาศ ลมมีความไม่แน่ทิศนะครับ ดังนั้นความชื้นที่ถูกพัดนำเข้ามาจึงมีได้ยังไม่มากสักเท่าไหร่ ก็จะมีเข้ามาเป็นช่วงๆ เป็นระลอกระลอก และยังคงไม่ต่อเนื่องสักเท่าไหร่นะครับ และคาดว่าหลังจากกลางเดือนนี้ไป ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มขึ้นอีก ในช่วงที่ สิบหก สิบเจ็ด และ สิบแปด พฤษภาคม หลังจากนั้น ยี่สิบ พฤษภาคม จนถึงในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ซึ่งนะครับสาเหตุและปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนก็เกิดจากในด้านของลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้ที่พัดสอบเข้ามาปกคลุมภาคเหนือภาคกลางตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฝนตกหนักบางพื้นที่ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้กับสิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงป้องกันความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตรและอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงระวังบริเวณพื้นที่ที่มีฝนตกหนักนะครับอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำรอระบายได้ในช่วงนี้แต่ก็เป็นส่วนน้อย ซึ่งบริเวณพื้นที่ภาคเหนือจะมีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันซึ่งจะมีอากาศร้อนจัดอยู่นะครับหลงเหลืออยู่ในบางพื้นที่ในช่วงนี้แต่ก็เป็นส่วนน้อยโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ อุณหภูมิสูงสุดก็ยังคงจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด องศานะครับในวันนี้ส่วนภาพรวมแล้วบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออุณหภูมิต่ำสุดก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุดก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม จนถึง สามสิบเก้า องศานะครับยกเว้นแม่ฮ่องสอนที่จะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด องศา เนื่องจากนะคะลมใต้พัดนำความชื้นเข้ามาความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีอากาศร้อนเช่นกันนะครับในตอนกลางวันก็จะมีฝนเข้ามา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บริเวณพื้นที่จังหวัดบางส่วนของจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาและสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคกลางนะคะก็จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบลมกระโชกแรงฝนตกหนักบางแห่งบริเวณนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีสระบุรีและพระนครศรีอยุธยาอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด องศาจากลมใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกในวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางแห่งนะครับโดยเฉพาะนครนายกฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาและสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นร้อยละหกสิบ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาและสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ ฝั่งตะวันออกจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันฝนร้อยละหกสิบฝนตกหนักบางแห่งบริเวณประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลาอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ส่วนมากจังหวัดระนอง พังงา กระบี่ และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ดังนั้นขอให้ท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนจากกรมอุตุกันอย่างใกล้ชิดนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ